สวัสดีครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าไอ้อ้วนนี่คือใคร ครับ นี่คือผมเองครับ เมื่อก่อนผม แปดสิบ กิโลครับ ผมเริ่มมีอาการต่างๆ มึนหัว ปวดเมื่อย และผมร่วง ใช่ครับ หมอบอก ผมเริ่มเป็นความดันครับ และกำลังจะเป็นเกาต์ หมอจึงบอกให้ผมหันมาดูแลตัวเอง ป่ะ เริ่ม ออกกำลังกายแต่กลับมาหิวอีกและไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยครับ กินยาลดน้ำหนักครับ เคยกินแล้วลดจริงครับ แต่ใจสั่นพอไม่ได้กินกลับมากินอีกกว่าเดิมเลยครับ เคยทำไอเอครับ แต่มันทรมานอดไม่ไหวครับ เคยคิดจะไปดูดไขมันแต่สุดท้ายก็กลับมาอ้วนอีกครับ จึงหาวิธีลดน้ำหนักมาตลอดครับ จนมาเจอคอร์สลดน้ำหนักของแอมเวย์ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไปอย่างมหัศจรรย์ครับ ยินดีให้คำปรึกษาคนที่อยากลดน้ำหนัก จากทุกปัญหาและทุกไซส์ครับ Smart Trainer ออกแบบโปรแกรมการกินจากไมค์คนดีครับ